วิธีสร้างผู้ติดตามหลักแสนแบบฟรีๆค่ะ อยากมีผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสนต้องเสียเงินยิง ad เท่าไหร่ ลูกเกดจะบอกว่าถ้าคุณรู้วิธีทำคอนเทนต์ดึงดูดคน คุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินเลยสักบาทในการโฆษณาเพื่อสร้างผู้ติดตามค่ะ ลูกเกดทำคอนเทนต์มา เจ็ด ปี เริ่มต้นจากการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง จนจับจุดได้ว่าคอนเทนต์เนี่ยแหละคือหัวใจสำคัญ เราต้องทำคอนเทนต์เน้นประโยชน์ สร้างคุณค่าให้กับผู้คน เราจะต้องตั้งต้นค่ะว่าเราจะให้อะไรกับผู้คนมากกว่าเราจะได้อะไรจากพวกเขา ถ้าเราเข้าใจแก่นหลักของการทำคอนเทนต์ค่ะ เราจะสามารถเข้าถึงคนได้ง่ายมากๆ และสามารถเปลี่ยนคนดูให้กลายมาเป็นผู้ติดตามได้ง่ายมากๆเช่นกัน การยิง ad นะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเพียงตัวช่วยในการนำส่งคอนเทนต์เท่านั้นเองค่ะ ถ้าคอนเทนต์ที่เราส่งไปมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับคนดู ต่อให้เราจะเสียเงินยิงโฆษณาไปหานะคะ ก็ไม่สามารถซื้อใจให้เขามาติดตามเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าทุกอย่างค่ะ เริ่มต้นที่คอนเทนต์ ถ้าคอนเทนต์ดีต่อให้ไม่เสียเงินยิงโฆษณาเลย ก็มีคนมาติดตาม อยากให้ทุกคนนะคะโฟกัสที่คุณภาพและคุณค่าของคอนเทนต์ดูค่ะ แล้วการสร้างผู้ติดตามจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับใครนะคะที่ทำเพจมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือเพิ่งเริ่มต้นทำเพจแล้วอยากสร้างผู้ติดตามแบบไม่เสียเงินโฆษณา ทักมาปรึกษาลูกเกดได้ค่ะ คิดจะทำคอนเทนต์คิดถึงลูกเกดนะคะ